สองคำนะเจ้า กำเมืองวันนี้อันนี้นี่ฝากไว้อีกสองคำนะเจ้า ก็คือคำว่าต้าว แล้วก็คำว่าวำนะเจ้า ต้าวหรือวำเนี่ย ความหมายที่จะเอามาใช้สองคำในคลิปเดียวเนื่องจากว่ามีความหมายที่คล้ายคลึงกันนะคะ ต้าวหมายถึงหกล้ม ตัวเราก็ถลาลงไปข้างล่างใช่ไหมคะ คำว่าวำก็เหมือนกันนะเจ้า ก็หมายถึงการหัวคะมำหัวทิ่มหัวตำถลาลงพื้นเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมองนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นต้าวหรือคือหกล้มหรือวำ ก็คือการที่เราเสียหลักหัวทิ่มหัวตำคะมำร่วงลงดินมันก็มีอาการลักษณะแบบเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นความหมายมันก็ใกล้เคียงกัน แต่ต้าวก็จะหมายถึงหกล้มนั่นเองนะคะ ส่วนคำว่าวำก็จะหมายถึงการที่เราเสียหลักโซซัดโซเซนะ หัวคะมำร่วงลงพื้น เขาก็เรียกว่าวำนะเจ้า เพราะฉะนั้นคำว่าต้าวกับวำน่ะ ความหมายมันใกล้เคียงกันมากนะเจ้า แต่ในภาษาไทยน่ะ อาจจะแยกนะเจ้า อาจจะแยกเหมือนกับว่าเออ วูบก็ได้นะ คำว่า คำว่าวำเนี่ยหมายถึงวูบก็ได้นะ วูบเป็นการเสียหลัก เสียหลักและตัวเราเนี่ยมันร่วงลงพื้นนะ แต่มันจะคนละอาการกับการหกล้มนะ หกล้มเขาก็เรียกว่าหกล้มชัดเจนใช่ไหมคะ แต่การที่ตัวเราเสียหลักร่วงลงพื้นเนี่ยเขาจะเป็นหัวคะมำหัวทิ่มหัวตำนะ บางครั้งก็อาจจะพูดว่าวูบก็ได้ในภาษาไทยนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะแนะนำไว้สองคำด้วยกันนะ เพราะว่ามันแยกออกจากกันยากนั่นเองนะคะ ใครเข้ามาชมคลิปก็ขอบขอบพระคุณอย่างสูงนะเจ้านะ ภาษาเหนือจริงๆบางครั้งเนี่ยความหมายเนี่ยบางคำเนี่ยมันก็ไปซ้อนกันนะเจ้านะ เหมือนคำว่าต้าวกับคำว่าวำก็ใกล้เคียง